โอ้โหเปิดสาเหตุหลังวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับลงสนามในเกมแรกสนามที่สามพบกับสหรัฐอเมริกาเจ้าบ้านเกมโคตรเดือดโคตรสูสีครับสิ่งสำคัญที่เห็นสาวไทยสู้ขาดใจเฮ้ยโค้ชออสถึงกับพูดแบบนี้ส่วนนักกีฬาสาวไทยไม่ขาดกำลังใจมั่นใจทีมชาติไทย comeback กลับมาได้เกิดใหม่สาวไทยต้องฆ่าไม่ตายแบบนี้เนี่ยแหละที่บอกว่าสู้สุดหัวใจในขณะที่ทีมอื่นๆพลาดท่าแพ้กันหมดขณะที่เซอร์เบียเก็บชัยชนะได้ความหวังทีมชาติไทยยังไม่หมดตอนนี้ต้องลุ้นครับในทุกนัดที่เจอกับเยอรมันโดมินิกันและแคนาดา
ก็เป็นเกมที่ดีมากๆนะครับเกมนี้นักกีฬาของเราก็ได้เรียนรู้เยอะมากนะเราเกือบจะทำได้นะครับในในเซตสองเซตสามนะเราก็ ยังรักษาโอกาสได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสามเซตแรกเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากแล้วก็แต่ว่าในรูปเกมที่เราคาดหวังไว้เนี่ยมันยังมาไม่ครบนะรูปแบบในการเล่นของเราเนี่ยมันยังไม่ค่อย เต็มที่เท่าไหร่นักแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือวันนี้เนี่ยสปิริตในการแข่งขันของนักกีฬาเราเนี่ยดีมากนะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทางกองเชียร์คนไทยมากๆแล้วก็คนต่างชาติด้วยนะมาที่สนามเนี่ยมาเชียร์เราเต็มที่เลยนะครับเราก็มีความสุขเราคิดว่าเกมครั้งนี้เนี่ยจะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับเราในเกมต่อๆไปอีกสามแมตช์นะครับเราจะพยายาม ทำงานทุกสิ่งทุกอย่างให้รัดกุมแล้วก็พยายามปรับปรุงแก้ไขในส่วนข้อผิดพลาดของเราให้ดีขึ้นก็ชื่นชมนักกีฬาทุกคนนะครับที่ได้พยายามต่อสู้กันในการแข่งขันอย่างเต็มที่อย่างอย่างมีสปิริตแล้วก็หวังว่าทุกคนจะรักษาสิ่งนี้นำไปใช้ต่อไปในวันพรุ่งนี้และอีกสอง สอง สามเกมที่เหลือนะครับ
เอาละครับและนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ส่วนหนึ่งนะครับของโค้ชออสครับแต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าสาวไทยเราเล่นดีสุดๆแล้วครับเดี๋ยวจะมีบทสัมภาษณ์ให้ฟังแต่ว่ามาสรุปตรงนี้กันก่อนคือผ่านเกมแรกไปแล้วในสนามที่สามเนี่ยมีเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นคือเซอร์เบียนะครับที่สามารถเอาชนะสาธารณรัฐเช็กไปได้จากทีมในโซนอันตรายเนี่ยเลยทำให้นะครับทั้งสามทีมไม่ว่าจะเป็นแคนาดาไทยแล้วก็เกาหลีใต้อยู่ในความสุ่มเสี่ยงที่จะต้องดิ้นรนในการหนีตกชั้นในสามนัดสุดท้ายซึ่งถ้าหากว่ามองโปรแกรมเรามองกันไปหลายครั้งแล้วนะครับหลังจากนี้เนี่ยมันจะพลาดกันไม่ค่อยได้และทางด้านของแคนาดาเองเนี่ยที่ชนะมาสองนัดแต่บอกได้เลยครับว่าถ้าหากว่าพวกเราเนี่ยเก็บชัยชนะได้ในการเจอเยอรมันหรือไม่ว่าจะเจอโดมินิกันหรือแคนาดาก็แล้วแต่ในเกมชี้ชะตานัดสุดท้ายเราพลิกเลยนะครับเราเอาตัวรอดได้เลยขอเพียงแค่ว่าเราต้องชนะเท่านั้นนะครับคือถ้าดูจากฟอร์มการเล่นในวันนี้อย่างที่โค้ชออสได้บอกไปเลยนะครับว่าเฮ้ยสามเซตแรกเนี่ยเราเล่นโคตรดีเลยนะครับเรามาดูตัวเลขสถิติเราก็สามารถที่จะเห็นได้เลยว่าสาวไทยวันนี้ใจโคตรสู้ โดยเฉพาะบีมนะครับพิมพิชยาก๊กรัมเนี่ยโอ้โหทำไปถึง ยี่สิบแปด แต้มตบมือแตกอะนะครับตบไปถึง ยี่สิบเจ็ด แต้มแล้วเมื่อใดก็ตามนะครับที่บีมเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกไปบอกได้เลยว่าแต้มไทยก็หยุดนิ่งเหมือนกันคือวันนี้เป็นคนที่กระชากฟอร์มแบบสุดยอดนะครับร่างทองของตัวเองออกมาจนได้แต่ถ้าดูเนี่ยนะครับในทุกเซตเนี่ยเซตหนึ่งเราก็ทำได้ดีเซตสองเราก็ทำได้ดีเพียงแต่ว่าโค้ชออสบอกว่าเรายังเด็ดโอกาสกลับมาไม่ได้ไงคือมันเกือบแต่มันไม่ได้มันต้องได้นะครับคือหลังจากนี้ไปเนี่ยช่องว่างของทีมชาติไทยในการหนีเนี่ยมันก็จะแคบลงแคบลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าโอกาสมันก็จะน้อยลงน้อยลงแต่เชื่อเหลือเกินนะครับว่า volleyball สาวไทยเราจะคืนชีพกลับมาเกิดใหม่ได้เพราะว่าฟอร์มการเล่นของเราร้อนแรงมากแล้วนักกีฬาก็สามารถพูดได้เต็มปากว่าวันนี้เราสู้สุดใจสู้ขาดใจเราทำได้ดีถึงแม้แพ้แต่ชนะว่างี้เถอะเพราะว่าทางสื่ออย่างโซเชียลหรือว่าสยามสปอร์ตเองก็แล้วแต่ก็บอกว่าชนะใจแฟนวอลเลย์บอลนะครับคือหนึ่งอย่างเลยสิ่งที่เราจะต้องเก็บให้ได้แล้วก็รักษาให้ได้นั่นก็คือเรื่องของความมั่นใจเรื่องของวินัยเรื่องของความอดทนแล้วก็เรื่องของศักยภาพประสิทธิภาพในการเล่นซึ่งตรงเนี้ยสาวไทยผมว่าเกมแรกเราเก็บไว้ได้อยู่แต่เพียงแต่ผลลัพธ์มันยังไม่ได้เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณเนี่ยนะครับเล่นดีแล้วแพ้วันหนึ่งคุณจะชนะแต่ถ้าคุณเล่นไม่ดีนะครับแล้วชนะวันหนึ่งเดี๋ยวคุณจะแพ้ผมเชื่อเหลือเกินว่าสาวไทยจะเอาตัวรอดได้แน่นอนนะครับในอีกสามนัดที่เหลือเพราะว่าเดี๋ยวเกาหลีเนี่ยก็จะต้องเจอกับญี่ปุ่นซึ่งวันนี้เนี่ยคาดว่าเกาหลีไม่รอดนะครับแต่เราไม่ต้องไปโฟกัสทีมอื่นตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าไทยต้องโฟกัสตัวเองเจอเยอรมันนะครับถ้าเราทำได้เก็บตั้งแต่นัดนี้ถ้ายังไม่ได้เราต้องเก็บเจอกับโดมินิกันถ้าไม่ได้สุดท้ายแล้วเราเจอแคนาดาเราต้องปราบให้ได้มีแค่นั้นเลยครับนะฮะคือเกมใดเกมหนึ่งก็ได้ที่สาวไทยจะต้องทำให้ได้เพราะเราจะกลับและ comeback อยู่ใน vnl นั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวมีบทสัมภาษณ์มาฝากทุกท่านกันด้วยเดี๋ยวไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
ก็วันนี้นะคะหนูถือว่าเกมวันนี้พวกพวกเราสู้กันได้มันมากๆ คือเล่นกับเขาได้แบบว่าสูสีมาก แต่ว่าก็มีบางจังหวะที่เราแบบว่าไม่สามารถทำแต้มได้ คือในปลายเซตคือมันน่าเสียดายมากที่เราไม่สามารถทำแต้มตรงนี้ได้ หนูก็อยากจะกลับไปดูวิดีโอว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้ทำไมเราถึงแบบจบสกอร์ไม่ได้ แต่วันนี้ก็ต้องชื่นชมเขาด้วยค่ะ เพราะว่าในปลายปลายเซตเขาก็ดีมากจริง ๆ ค่ะ หนูว่าถ้าเราเล่นได้แบบนี้ก็ถือว่ามีโอกาสนะคะ แต่หนูอยากให้เราเพิ่มเสริมในเรื่องของเกมรุกมากกว่านี้ค่ะ อยากให้เอ่อมีเกมรุกที่ดีขึ้นมากกว่านี้ แล้วก็เรื่องเรื่องของบอลแรกค่ะ วันนี้เขาเสิร์ฟดีมากๆ คือบอลแรกเราไม่สามารถที่จะเปิดแบบว่า perfect แล้วให้ตัวเซตหลอกได้เล่นบอลสูตรของเราได้ คือถ้าวันนี้บอลแรกมาบอลสูตรเรามาครบเครื่องแน่นอนค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนก็ช่วยกันทำหน้าที่เต็มที่ค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเสียดายเสียดายมากจริงๆที่เซต ทั้งเซตแรกแล้วก็ เซตสองเซตสามหนูว่าเรามาดีมาก แต่ว่ามาพลาดเซตสี่ที่รู้สึกว่าเหมือนมันเราเสียเองเยอะเกินไป ข้อผิดพลาดของพวกเรามันมันเยอะเกินไปตอนเซตสามนะคะ ก็ เอ่อฝั่งอเมริกาเขาก็เล่นเล่นดีจริง ๆ เพราะว่าเขา ดูดูรูปแบบเล่นเกมของเขาก็คือเขาเขายิงเร็วมาก แล้วก็ทำให้แบบโซนบล็อกแล้วก็โซนรับของเราค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง แล้วก็ก็ก็ต้องยอมรับว่าเขาสูงจริง ๆ แล้วก็เขา เอ่อทำการบ้านของพวกเรามาดีค่ะ เยอรมันเราก็ได้เจอเขาก็ เยอรมันก็เป็นเกมที่เล่นเร็วเหมือนกันเหมือนคล้ายๆกับอเมริกาค่ะเพราะว่าเอ่อที่เราเจอเขาล่าสุดเราก็เล่นกับเขาค่อนข้างที่จะ เอ่อสูสีเนาะแต่ว่าด้วยรูปแบบเกมของเราถ้าบอลอืมบอลแรกเออบอลแรกของเราแล้วก็บอลแรกของเรามาแล้วก็เราทำเกมเสิร์ฟได้ดีหนูว่าพรุ่งนี้ก็มีโอกาสที่จะเล่นเล่นเป็นอีกเกมที่สนุกค่ะ
ค่ะ หนูมองว่าเกมในวันนี้ในช่วงต้นเกมอะค่ะ เราไม่สามารถเปิดบอลแรกได้ทำให้เรา บอลรุกเราไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเราจะเล่นเป็นบอลแก้ แต่พอช่วงหลังๆเนี่ยที่เราสามารถเปิดบอลแรกได้ค่อนข้างดี เราก็สามารถรุกในแบบของเราได้ค่ะทำให้เกมมันค่อนข้างที่จะสูสี run แบบ point ต่อ point อย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงเซตหนึ่งสองสามค่ะ แล้วก็ช่วงเซตสี่ก็กลับมาเหตุการณ์เดิมค่ะ เราเปิดบอลแรกไม่ค่อยได้ค่ะ บวกกับหนูมองว่าวันนี้เขา จับบล็อกเราค่อนข้างดีค่ะ อย่างบอลผสมที่เล่นข้างในอ่ะ คือเขาสามารถ จับบล็อกเราได้เลยเซฟได้อย่างเงี้ยค่ะทำให้เรารุกบอลผสมข้างในไม่ได้ แต่ว่าในนอกอ่ะเราทำได้ดีมากๆค่ะ บวกกับสามเมตรแล้วก็วายหลังค่ะ ค่ะนัดต่อไปก็เจอเยอรมันใช่ไหมคะก็ถ้าเราสามารถเล่นได้อย่างวันนี้อย่างเซตหนึ่งสองสามอะค่ะหนูว่าเกมพวกนี้จะเป็นเกมที่สนุกค่ะ เราต้องคุมทีมเราให้ได้ ถ้าเราคุมได้มันจะเป็นเกมที่ดีค่ะ
เอาละครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ